สวัสดีครับ สวัสดี ช่วงเย็นนะครับยามแลงของ วันอังคารนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ จะมานำเสนอนะครับ รีวิวนะครับ ดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพง สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาดอกลำโพงอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น network นะครับ network ครับ ตัวนี้เป็น network ของอเมเจอร์นะครับ สองคูณหนึ่งนะครับแล้วก็สามคูณหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ยังมองหา network นะครับน้ำเสียงนี่สุดยอดนะครับตัวนี้ สำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อโตนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังมองหานะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผม ไม่ว่าจะเป็นตูเจ็ดห้าศูนย์นะครับตูเจ็ดห้าศูนย์ก็ยังพอมีอยู่นะครับสำหรับ อาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาตูดนะครับเจ็ดห้าศูนย์ตัวนี้โดยเฉพาะตัวนี้นะครับตูเจ็ดห้าศูนย์ตัวนี้เป็น รุ่นสองพันสิบหกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับตัวต่อตูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปากแหลมไล่เล่นะครับ ปากแหลมไล่เล่ตัวนี้นะครับ ก็ยังพอมีอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงนะครับสิบสองนิ้วนะครับ ยี่สิบสอง สามร้อยเอสนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะครับต่อ ต่อดอกนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกนิโอนะครับดอกนิโอตัวนี้ เดิมๆนะครับนิโอมีอยู่สี่สี่ดอกนะครับ ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับดอกนิโอ สอบถามเข้ามาได้ครับตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้ว อี สามร้อย เอส นะครับผม ตัวนี้นะครับ อี สิบห้า สามร้อย เอส นะครับไม่ว่าจะเป็นดอก เค ที เอช สิบสอง นิ้วนะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอเดอร์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไอบ้านะครับดอกไอบ้าสิบสองนิ้วนะครับ อยู่ที่ ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้ ก็ยังพอมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมนะครับ คอมห้าสิบนะครับตัวนี้ ตัวละห้าร้อยบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วครับก็ยังพอมีอยู่นะครับดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว ก็ยังพอมีให้ ลูกค้าได้เลือกอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้ครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ สำหรับดอกสิบเอ็ดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกกิฟนะครับกิฟสิบแปดนิ้วนะครับแล้วก็ พี อาร์ Audio นะครับตัวนี้เดิมๆนะครับสำหรับดอกสิบแปดนิ้ว ก็ยังพอมีอยู่นะครับ เอ บี แอล นะครับสิบแปดนิ้วคือกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟผ้านะครับผมไฟผ้า เป็นไฟว่ำไว้นะครับสำหรับไฟผ้ามีอยู่ หาโคมนะครับโคมละเก้าร้อยบาทนะครับสำหรับไฟผ้านะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับร้านพิเนตรออดิโอครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ยัง มองหานะครับดอกลำโพงนะครับ ลำโพงสิบสองนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วสิบแปดนิ้วนะครับ สอบถามเขามาได้ครับที่ร้านพิเนตรออดิโอครับผม ไม่ว่าจะเป็น power นะครับเดี๋ยวผมจะพาชม power นะครับ ไม่ว่าจะเป็น power ของ เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี หนึ่งพัน นะครับนี่ตัวนี้แล้วก็สองพันสองนะครับเพิ่งเข้ามาสองแท่นนะครับ สภาพสวยๆนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนนะครับที่ยังมองหาดอก ค่าย เอ็น พี อี นะครับ สภาพนี้ ใช้งานปกตินะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที ดี เค นะครับ ที ดี เค ไอ ที แปดห้าศูนย์นะครับ แท่นละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็โลเยนนะครับโลเยน แอล สองพันสี่ นะครับ ก็ยังพอมีอยู่นะครับ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบน้ำเสียงแรงๆนะครับของวาเทคนะครับ วาเทค ห้าพัน อาร์ เอส นะครับก็ สอบถามเข้ามาได้ครับที่ร้านพิเนตออดิโอครับ สำหรับราคาของ ห้าพัน อาร์ เอส นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ห้าร้อย บาทครับ สองพันสี่พัน สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ บอกว่าจะเป็น สามพันหกร้อย อาร์ เอส ครับ สามพันหกร้อย อาร์ เอส ตัวนี้นะครับ มีอยู่สามแท่นนะครับตัวสองฟิวนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ที่ร้านพิเนตออดิโอครับ แล้วก็ mix นะครับตัวนี้ mix Soundcraft ยู ไอ สิบหกครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mix Alto นะครับตัวนี้ Alto นะครับ อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับ สอบถามเข้ามาได้เด้อครับที่ร้านพิเนตออดิโอครับ ไม่ว่าจะเป็น Soundcraft นะครับ Soundcraft ผู้ใดที่ชื่นชอบน้ำเสียงนะครับของ mix Soundcraft รุ่นนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับสำหรับ Soundcraft สอบถามเข้ามาได้ครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอครับ แล้วก็ ตู้เบสนะครับไม่ว่าจะเป็นเบสกีตาร์นะครับของ custom นะครับตัวนี้สวยๆครับ ใช้งานปกติครับ เล่นนิ่งนะครับตัวนี้เล่นนิ่งนะครับก็ยังพอมีอยู่ นะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับที่ร้านพิเนตออดิโอครับ ไม่ว่าจะเป็น อี คิว นะครับ อี คิว ตัวนี้สองสไลด์ครับสไลด์การยาวนะครับ ของ บี เอส เอส นะครับสภาพไมกิ๊กนะครับ สำหรับ อี คิว มาเขียวตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามพัน บาทครับสำหรับตัวนี้นะครับ บี เอส นะครับ แล้วก็ตัวบนนะครับ ตัวบน ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับบ่ว่าจะเป็น อี คิว ของ Alto นะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ที่ผมนำเสนอหรือว่ารีวิว present ให้อาจารย์ท่านใดที่ ราคาที่มันผิดเพี้ยนไปจากพ่อนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ขอโทษขออภัยสำหรับ เอฟ ซี ของ พ่อนะครับ อาจารย์พิเนตรออดิโอนะครับ อาจารย์พิเนตรก็ขอโทษขออภัยแล้วก็ สอบถามพ่อมาอีกเทื่อนึงนะครับ เรื่องราคาที่มันแน่ชัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ